ก็เป็นเหมือนคนอื่นก็แค่ชื่นชมด้วยสายตา จนวันที่ฉันได้เจอกับเธอ สรุปในหัวใจได้ว่าเธอคือที่สุดเธอทำให้ใจฉันต้องหยุดให้ฉันพูดคำนี้ออกมาช่วยร้องหน่อยครับจะมีแต่รักรักเธอ ไม่มีทางหายใจเพื่อใครอื่น จะเลิกเจ้าชู้ จะไม่เอียงสายตาไปที่ไหน อยากให้เธอเชื่อคนอย่างฉัน ว่าก็รักจริงจังเป็นเหมือนใคร หากจะแกล้งเอียงตัวมาไกล จะกอดเธอไว้ให้แน่นเลย ก็ความรักไม่รู้ได้ด้วยตาอยากรู้ก็ต้องลองก็ไม่สำคัญ ที่ผ่านมา มากมายหลายๆคนแค่เธอเข้ามาแล้วผ่านไป จนวันที่ฉันได้เจอกับเธอ สรุปในหัวใจได้ว่าเธอคือที่สุดเธอทำให้ใจฉันต้องหยุดให้ฉันพูดคำนี้ออกมาว่าจะมีแต่รักรักเธอ ไม่มีทางหายใจเพื่อใครอื่นจะเลิกเจ้าชู้ จะไม่เอียงสายตาไปที่ไหน อยากให้เธอเชื่อคนอย่างฉัน ว่าก็รักจริงจังเป็นเหมือนใคร หากจะแกล้งเอียงตัวเมื่อใคร จะกอดเธอไว้ให้แน่นเลย ใครเป็นวัยรุ่นขอเสียงกรี๊ดวัยรุ่นหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ จะมีแต่รักรักเธอ ไม่มีทางหายใจเพื่อใครอื่นจะเลิกเจ้าชู้ จะไม่เอียงสายตาไปที่ไหน อยากให้เธอเชื่อคนอย่างฉัน ว่าก็รักจริงจังเป็นเหมือนใคร หากเธอแกล้งเอียงตัวมาไกล จะกอดเธอไว้ให้แน่นเลย หากเธอแกล้งเอียงตัวมาไกล จะกอดเธอไว้ให้แน่นเลย โอ้ ขอบคุณครับ เสียงตบมือแค่นี้เองเหรอครับเนี่ย ร้องสักเค้นสักขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่อยู่ที่พารากอนแห่งนี้นะครับทุกๆชั้นเลยนะครับผมผม Tee นะครับจาก เอ เอฟ สี่ นะครับวันนี้ก็รู้สึก ดีใจมากๆนะครับที่ ได้มีโอกาสได้มาร่วมเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานทำบุญอีกแล้วนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็เพิ่งไปกวาดลานวัดมานะครับที่วัดสระเกศนะครับใครได้ไปก็คงได้เจอกันแต่ว่าครั้งนี้นะครับก็ เป็นการทำบุญที่ อันนี้เกี่ยวกับว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นศาสดาของศาสนาพุทธเลยนะครับคือ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ครั้งนี้เนี่ยได้ฟังเพลงนะครับใครที่มาได้ฟังเพลงผมเพลงมะแพรนะครับ หรือว่าถ้าใครที่อยากทำบุญนะครับก็เชิญไปทำบุญตรงนี้ได้นะครับแล้วก็รายได้จากการทำบุญ ทั้งหมดเนี่ยก็จะนำไปบูรณะนะครับเป็นสถานที่ที่ประสูติของพระพุทธเจ้านะครับที่ประเทศเนปาลนะครับคือตัวเราเองเราไม่ต้องไปนะครับฝากบุญจากที่นี่ไปได้เลยนะครับก็ยังไงก็ใครที่อยากทำบุญลองไปติดต่อด้านหลังนะครับแล้วก็ฟังเพลงไปได้นะครับทำบุญไปร้องเพลงจะเลิกเจ้าชู้ไป นะครับผมไหนๆก็ ร้องเพลงมาแล้วก็ขอโปรโมทเพลงหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าจะเลิกเจ้าชู้นะชื่อเพลงจะเลิกเจ้าชู้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะยังมีอีกเพลงหนึ่งมาฝากครับทั้งแฟนคลับ Tee แฟนคลับป้าแพนหรือใครที่ ขับเองไม่ใช่แฟนคลับ นะครับผมมีอีกเพลงหนึ่งมาฝากนะครับเป็นเพลงสนุกสนุกแล้วกันเป็นเพลงของวง Innocent เก่านะครับ ก็จะ นำมา cover ใหม่โดยพี่ต้าจาก เอ เอฟ นะครับเขาก็เพิ่งแต่งงานกันไปพี่ต้านะครับแต่ผมยังนะครับยังเป็นโสดอยู่ นะครับผมลองฟังเพลงนี้ครับผมมา cover เขาอีกทีแล้วกันนะครับเพลงฝากรักครับผม